ชาวระยองก็ไปรับชมกันได้นะครับหน้า Market Village Home Pro จังหวัดระยองนะครับแล้วก็มีคาราวาน CPF เนี่ยสินค้าดีราคาประหยัดไปจับจ่ายด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับห้ามพลาดเลยครับ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปถ้าใครไม่สะดวกก็เปิดช่อง True for You ของเราครับเหมือนเดิมครับ 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาถือว่าเป็นรายการใหญ่ของคนไทยเลยครับเพชรมณีป้องกันแชมป์โลกกับผู้ท้าชิงจากญี่ปุ่นครับ
เอาละครับมาตามกันต่อในคู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรพนัสนอนุวัฒน์ยิมกับยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายพิวในพิกัดน้ำหนัก104 ปอนด์ สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับปรวัตรแขกสินธร ให้คะแนน3ท่านอารันนุชกลางสุรเชษฐ์เจ้าวงและพงษ์พัฒน์ว่องไว สำหรับคะแนนผู้ที่ผ่านมานะครับก็เอกฉันท์นะครับ49-47 จากกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวธงชัยทองเสวกและอารันนุชกลางครับ
คู่แรกนี่มวยส่วนสูงน้อยกว่าชนะไปแล้วนะครับคู่นี้ก็เห็นชัดเลยนะครับว่ามีความต่างกันพอสมควรนะครับส่วนสูงนะครับ เพชรพนัสนอนุวัฒน์ยิม104นะครับนักสู้จากอุบลราชธานีครับ เกียรติประวัติไม่ธรรมดาเลยครับอดีตแชมเปี้ยน105 ปอนด์ของสนามมวยราชดำเนินแล้วก็ช่อง True for You ครับ2เส้นเลยนะครับ มีเสยะเมืองชนครับคุณอนุวัฒน์พดุงโพธเป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการนะครับฟิตซ้อมอยู่นอนุวัฒน์ยิมครับส่วนยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วครับหรือกุมารทองสันติอุบลนะครับนักสู้จากอุบลราชธานีเหมือนกันเลยครับมีจ่าเจตทองพิมายครับเป็นหัวหน้าคณะเป็นผู้จัดการเป็นผู้สนับสนุนครับ แล้วก็น่าจะเป็นพ่อคนที่2ด้วยครับนี่จ่าเจตวันนี้ก็มาเองด้วยนะครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ครับรถสวยจ่าเจต ตามกันเลยนะครับนี่เป็นคู่ที่2ครับน้ำหนักเท่ากับคู่แรกเลยครับ104ครับ
พูดถึงมวยของจ่าเจตอย่าลืมนะครับศึกดาวรุ่งรถสวยจ่าเจตครับวันศุกร์นี้ครับ30 มิถุนาครับที่เต็นท์รถสวยจ่าเจตที่จักราชนครราชสีมานะครับกลับมาแล้วครับยอดอีสานครับเจอกับยอดสนั่นนะครับแล้วก็มีคู่มวยเด็กๆอีกนั่นรายการเลยครับวันศุกร์นี้นะครับเต็นท์รถสวยที่จักราชโคราชครับ คู่แรกไม่ถึง1 นาทีครับยกแรก
เพชรพนัสนี่กระดูกมวย
คู่ที่ 2ครับขออภัยครับ
การผ่านมวยความเก่านั้นเหนือกว่าแน่นะครับรูปร่างยุ่งชกก็ได้เปรียบนะครับจะเป็นรองก็เพียงสภาพร่างกายความสดเท่านั้นนะครับยอดกุมารวันนี้เล็กกว่านะครับจังหวะฝีมือล้วนๆนะครับออกมาชกในเกมตั้งรับก่อนนะครับเตะขวาต่อยขวาแม่นแรงหนักแรงนะครับแต่ว่าเพชรพนัสเองเขาก็บอกว่าซ้อมเตรียมตัวมาดีแล้วครับในการชกไฟนี้ครับ
คู่แรกที่ผ่านไปภูผา ชนะก็จริงนะครับแต่ว่ามีแผลแตกบริเวณดั้งจมูกนะครับ แบบนี้ก็น่าจะได้สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลครับจากแอนเตอร์ซินครับเข็มละ500 บาท แล้วก็แอนเตอร์ซินก็ยังแจกต่อเนื่องเลยนะครับถ้านักมวยรายไหนครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยชนะน็อกคู่ต่อสู้นะครับรับไป 10,000 บาท ส่วนถ้ายากหน่อยนะครับจระเข้ฟาดหางก็ 30,000 บาทด้วยครับ เดี๋ยว ที่ 2 ในการถ่ายทอดสดครับนอกกับในใครจะเป็นฝ่ายคว้าชัยครับ
มาดูนะครับรูปร่างช่วงชกนั้นยาวกว่าเก๋ากว่าแล้วครับเพชรพนัส ยกนี้นี่ออกมาเดินขยับเข้าหามีแข้งนำมาก่อนนะครับยอดกุมารดูว่ายังไม่รีบร้อนนะครับมีจังหวะนี้ออกแข้งต่อยหมัดโต้คืนเหมือนกันรูปร่างเสียเปรียบนะครับไม่หนีเยอะนะครับ ชกกันใกล้ๆนะครับคู่นี้ชิงจังหวะออกกันครับ
ซ้ายหน้าพยายามเขี่ยไปครับ ยอดกุมารเพชรพนัสเตะซ้ายมาเลยครับ เดินขยับเข้าไปอู้นี่หมัดขวามาแล้วครับหนักๆครับประเคนไปก่อนเลยครับวงในตีเข่าขวาเอาเจาะหน้าขาคืนมา
คู่นี้ก็มีสิทธิ์สูงเลยนะครับที่จะไม่ครบกำหนดยกครับ เพชรพนัสล่าสุดนี่แพ้น็อกฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมยก3ครับ แพ้ระดับแชมเปี้ยนราชดำเนินครับส่วนยอดกุมารนี่ชนะภูผาต้า 1000% คู่แรกที่ชนะไปครับ
ดูว่าพยายามจะขยับเข้าหาเหมือนกันนะครับมีเตะเจาะยางเจ็บๆเหมือนกันยอดกุมารเอาขยับเข้าไปเพชรพนัสก็ต้องถอยร่นไปแล้วนะครับพอยอดกุมารที่เดินขยับเข้าหาแต่ว่ารูปร่างนะยาวกว่านะครับมีแข้งขวานี่ถือว่าเป็นอาวุธเด็ดนะครับคอยสาดโต้คืนอยู่ตลอดเหมือนกัน
ขยับเข้าไปครับเจอแข้งซ้ายของเพชรพนัสนะครับดักเอาไว้เตะพับในคืนครับยอดกุมาร แข้งซ้ายครับเพชรพนัสขวาก็มาครับเล็งแล้วครับเตะเจาะล่างขึ้นกลางลำตัวอีกทีนึงเอาแต่ว่าเจอแข้งขวาสุดท้ายของเพชรพนัสครับ
ช่วงขามีปัญหาหรือเปล่าครับเพราะว่าเพชรพนัสนี่หลายไฟก็โดนเตะขาแล้วแพ้น็อกนะครับ วันนี้ยอดกุมารมาเจาะเลยครับ ค่ายใหญ่ยี่ห้อดังเจอกันนะครับเพชรพนัสลูกศิษย์เสียยะเมืองชนครับ อยู่กับชุดเดียวกับพวกสมิงเดชพวกนี้แหละครับส่วนยอดกุมารก็อยู่กับจ่าเจตรถสวยยอดอีสานก็กลับมาแล้วครับแล้วก็ยืนยันว่าจะทำตัวดีไม่เกเรแล้วครับ
ก็ต้องมาติดตามกันนะครับยอดอีสานนี่ถือว่า เป็นนักมวยที่อาวุธมวยนี่ครบเครื่องเลยนะครับมาภาคนี้จะเป็นอย่างไรคอยติดตามนะครับวันนี้มาดูบนเวทีก่อนนะครับยอดกุมารแล้วครับเริ่มจะเดินขยับเตะขาต่อยหมัดได้แรงๆนะครับเพชรพนัสก็มีแข้งคอยสกัดเอาไว้ก็ยังไม่รีบร้อนด้วยกันทั้งคู่นะครับอาศัยความเก่าแล้วครับเพชรพนัสมีลูกถีบคอยสกัดแล้วก็มีแข้งขวาอยู่ที่ว่ายอดกุมารนี่จะถึงตัวหรือเปล่าครับ
พยายามเอาใส่ออกยาวๆดักเอาไว้ครับส่วนยอดกุมารเนี่ยครับพอหลุดปุ๊บเจอทำโทษเลยครับ ยอดกุมารก็พยายามออกหนักๆครับเดี๋ยวดูครับโดนจี้ฐานล่างแล้วเป็นยังไงครับเตะขวาเจาะล่างโดนขวาขึ้นมาครับ ขยับเข้าไปครับยอดกุมาร
ในช่วงท้ายๆปลายยกที่2ครับ ตัดเวทีนะครับยอดกุมาร กระดูกนี่ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับ ชุดพวกนี้นี่หลักร้อยไฟทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงชื่อเสียงในเวทีใหญ่เพชรพนัสจะมาก่อนครับคือดังไวอะครับ พักแป๊บเดียวครับ นะครับยกนี้ตามกันต่อครับ104ครับเพชรพนัสแดงยอดกุมารน้ำเงินครับ
ยกนี้น่าจะออกอาวุธกันเต็มตัวแล้วนะครับออกมาเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับยอดกุมารดูจะเน้นฐานล่างเป็นพิเศษเพชรพนัสนี่ก็มีลูกถีบลูกเตะลูกแทงคอยสกัดเอาไว้มีศอกสลับโอ้โหเกี่ยวได้นี่บิดทิ้งไปเลยนะครับอยู่ที่การยืนระยะนะครับของเพชรพนัสถ้ายืนระยะได้นี่เกมน่าจะเบียดถึงชิงดำแน่ครับ
ขยับเข้าหาแล้วครับยอดกุมารเพชรพนัสถีบไว้เตะขวาขึ้น วงในครับ เสียบไม้ครับตีขวามาครับตีคืนเหมือนกันเลยครับนี่ครับแหมเล็กกว่าแต่มีลูกหลักเหลี่ยมครับ ตัดล่างเอาเลยครับ
หักล้มเป็นครั้งที่2แล้วนะครับ ทางด้านเพชรพนัสนี่ล้มบ่อยๆก็ไม่ดีเหมือนกันครับ พละกำลังที่มันเต็มถังมันอาจจะลดลงได้ครับแข้งขวาไปครับเพชรพนัสมาแข้งคนละทีพยายามจะเดินหาตัวครับยอด กุมารจ่าเจตวันนี้มาเองเลยนะครับมากับรถดีรถสวยจ่าเจตนะครับคู่ที่5เอ้าเกมเปิดตะลุมบอลยัดกันแล้วครับ
เอาละครับจ่าเจนี่สั่งชนอย่างเดียวนะครับให้ยอดกุมารนี่เบียดเข้าไปชนเข้าไปแต่เพชรพนัสนี่ก็ไม่สนแล้วครับมีลูกขวางแล้วก็แทงเจ็บๆเหมือนกันเอาตอนนี้โดนต่อโดนเอายังไงล่ะครับอย่าหยุดให้เห็นนะครับ เพชรพนัสเพราะว่าเริ่มจะแรงเริ่มจะชนเต็มที่แล้วครับ
โอ้ตัวเล็กกับตัวใหญ่ครับใครตีใครครับทีนี้ครับโอ้นี่ครับเหลี่ยมสุดท้ายมีตัดล่างขึ้นเหมือนกันครับ เอาซะเสียหลักเสียเหลี่ยมไปครับเดินเข้าหายอดกุมารเตะขวานำไปก่อน
คู่แรกว่ามันแล้วครับคู่นี้ดูว่าจะมันกว่าครับเททิ้งคืนไปบ้างครับ ไม่มีใครยอมใครครับ ชก ที่รังสิตมวยมันสนั่นเมืองชื่อศึกมันบอกอยู่แล้วครับมันต้องสนั่นเมืองปทุมวงในตั้งแขนแทงไปครับตี พยายามจะกดแขนไว้ก่อนเพชรพนัสเห็นกรรมการเห็นมันติดมุมครับแยกเลยครับ
ดูแล้วนะครับดาร์บี้แมตช์เมืองอุบลนะครับคู่นี้เบียดกันไม่มีใครยอมใครโอ้โหโดนเกี่ยวและเททิ้งเข้าไปหลายครั้งนะครับทำท่าจะลุกช้าหรือเปล่าเพชรพนัสเบียดเข้าไปไม่กลัวเลยครับยอดกุมารเอาดูจังหวะจับได้แล้วก็เททิ้งลงมาอีกโอ้โห เกมการชกทันกันจริงๆนะครับมวยคู่นี้
นวดต่อครับ ยอดกุมารครับ หนักๆพยายามนวดต่อครับ โอ้ออกทั้งหนักมีทั้งลูกเทครับเพชรพนัสยังไงดีครับแทงซ้ายแหลมๆคืนมาแทงเข่าขวาครับ แทงเข่าขวาแหลมหรือเปล่าแหลมพอหรือเปล่าครับแต่ว่ายอดกุมารก็เนี่ยครับพยายามตีโต้คืนเหมือนกันแหละครับเอาเด้งไปครับเพชรพนัส กระชากมากระชากมาไม่ตีกรรมการจับแยกก่อน
นี่แหละครับถูกที่ถูกเวลาครับมาไม่รู้กี่ตลบต่อกี่ตลบแล้วครับดันสู้ยัดไปครับขวางไว้แทงคืนโอ้ยเอาหิ้วขึ้นคอตี ว่าคู่นี้นี่ตับไตไส้พุงม้ามเปลี่ยนที่แล้วครับหมดยก3พักแป๊บเดียว
เรียกว่าออกอาวุธทันกันแล้วครับศึกดาร์บี้แมตช์เมืองอุบลด้วยนะครับเมืองดอกบัวขยับเข้าหาเลยนะครับยอดกุมารมีลูกทีบนำไปก่อนแล้วก็แข้งขวาเพชรพนัสออกมาชกในเกมตั้งรับแต่ว่ามีแข้งขวานี่คอยสกัดเอาไว้ตลอดเหมือนกันเอาดูนะครับเบียดเข้าไปใครจะยุบใครจะย่นใครจะยืนระยะดีกว่ากันเท่านั้นแหละครับมวยคู่นี้ใครยุบย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้ครับ
โอ้ ลุ้นกัน ถึง รถถึงชาติดีเหลือเกินแล้วครับแข้งต่อแข้งครับเตะมาเตะคืน ยอดกุมารขยับเตะซ้ายเพชรพนัสดักเสียบคืนตีเข่าขวามาครับยอดกุมาร เพชรพนัสก็ตีแล้วก็ยกขึ้นมาขวางไว้เลยครับ
ใช้พละกำลังกันเยอะมากเลยนะครับคู่นี้ นอกในนี่มีหมดครับยอดกุมารแข้งขวาหลุดไปครับเพชรพนัสซ้ายมา พยายามจะเดินครับซ้ายแต่รอช้าไม่ได้นะครับยอดกุมารเพราะว่าช่วงชกแกเสียเปรียบครับ นัวเนียวงในจับไปจับมาพยายามจะชิงขึ้นคอนะครับเพชรพนัส
ดูว่าเพชรพนัสนี่จะชกในเกมตั้งรับก็ทำได้ดีนะครับมีแข้งออกสวยๆนะครับแล้วก็ดักแทงด้วยดูว่ายอดกุมารนี่พอโดนเข้าไปหนักๆก็เริ่มจะเดินช้าเหมือนกันก็แต่ยังพยายามนะครับจะเบียดออกแข้งวงในล็อกเอาไว้เลยนะครับดูจะเข้าทางเพชรพนัสหรือเปล่าครับ
เดินต่อครับยอดกุมารโดนถีบไว้ก่อน ตบออกข้างแล้วครับไม่ยอมแหมเข้ามุมอับครับเพชรพนัส ขยับเข้าไปเจอดักเสียบเอาไว้ครับยอดกุมาร ช้าลงแล้วครับ
มาดูว่าคิดช้าทำช้านะครับยกนี้สำหรับยอดกุมารรถสวยจ่าเจตครับ แวะเติมน้ำมันหน่อยครับจ่าเจตบอกลุยครับต้องลุยครับแข้งขวาไปครับเอาหัก อาวุธมวยต้องเยอะนะครับแล้วก็ต้องสืบเท้าเร็วกว่านี้นิดหนึ่งครับ
เดี๋ยวว่าก็พยายามฮึดตลอดนะครับมีแข้งมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในตีเข่าแต่ยังตีได้ไม่ถนัดแล้วครับเพชรพนัสมีลูกขวางลูกแทงสู้นะครับดูนะครับหันมามองพี่เลี้ยงทีมงานบอกให้ชนอย่างเดียวจ่าเจตสั่งเดินนะครับไม่สนแล้วครับเรารถสวยจ่าเจตอยู่แล้วต้องชนครับ
แหมต้นเจาะยางได้ซีดได้ซัดเลยนะครับลูกหนักของยอดกุมารครับแต่มาถึงตอนนี้ครับ เอายังไงดีล่ะครับแบบนี้ครับ เพชรพนัสก็ออกลูกพลิ้วไปเลยครับถีบไว้ครับไม่ให้เข้าถึงตัว
โอ้โหออกมายกนี้เหลือเชื่อครับ ดูว่า พละกำลังนี่หายเกลี้ยงเลยครับยอดกุมาร เอา เททิ้งไป เอาสิครับเสียงเชียร์ก็รออยู่ครับออกอาวุธต้องออกอาวุธนะครับแหมถ้าเดินแบบนี้นิดเนี่ยครับเดินแล้วมันไปเข้าทางเพชรพนัสเอาล้มเป็นครั้งที่2ต่อเนื่องเลยครับยังไม่แน่นะครับอะไรก็ยังเป็นไปได้ครับหมดยก4พักแป๊บเดียว คณะกรรมการบริหารดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ครับประธานผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการครับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์5ดาวครับผลิตภัณฑ์นมเมจิ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดผู้จำหน่ายรถโตโยต้า ยกสุดท้าย3นาทีสุดท้ายครับ จ่าเจตสั่งลุยครับยอดกุมารมีอะไรต้องใส่ให้หมดยกนี้แหละครับ
เรียกว่าออกมานี่เดินต่อยหมัดฟันศอกแล้วนะครับเบียดเข้าไปดูว่าเพชรพนัสเองก็อาศัยลูกเก่าแล้วครับแต่ว่ายังประมาทไม่ได้เสียงเชียร์เริ่มมานี่นะครับแต่ทำได้ต่อเนื่องอย่างนี้นี่อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับโอ้โหดูนะครับพยายามจะเบียดจะชนเหมือนกันบิดเหลี่ยมเข้าไปแล้วก็แทงได้สวยๆครับ
ยังสู้ก็ยังมีรูเลยครับกระชุ่มกระชวยขึ้นมาเดินเข้าไปครับยอดกุมารเดินเข้าไปต่อยอย่างเดียว โดนล็อกคอไว้ครับ เดี๋ยวขอตั้งเกมใหม่หน่อยครับขอหมัดแจ่มๆหน่อยครับยอดกุมาร
พยายามจะเดินรุกไล่ต่อเนื่องครับทันไม่ทันบิดไปบิดมา กรรมการก็แยกครับเห็นว่ามันใกล้เชือกไปหน่อยครับ ทุกอย่างยังเป็นไปได้ครับขอให้มีความตั้งใจครับ
พยายามจะเบียดเข้าไปมีหมัดนำไปก่อนโอ้โหเพชรพนัสเองก็ถอยร่นไปรอบๆเวทีนะครับออกซ้ายออกขวาไม่ปะทะด้วยแต่โดนเบียดหักกิ้งลงไปอีกแล้วนะครับเอาลุกช้าหรือเปล่านะครับเริ่มจะได้ใจแล้วนะครับยอดกุมารเบียดเข้าไปปล้ำในท่านรองนี่เฮกันสนั่นเวทีแล้วครับมาถึงตอนนี้
มีอีกไหมครับ ต่อยหมัดนำแล้วเททิ้งมีอีกไหมครับเดินเข้าไปครับยอดกุมารตัดล่างเอ้าเทอีกแล้วโอ้โห วุ่นวายหรือเปล่าครับแบบนี้ครับ
เอาละครับเอาละครับ เวลาเหลืออีก1นาที20วิถือว่าเหลือเยอะเลยนะครับ ตื้อเขาบอกว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกจริงหรือเปล่าครับใช้กับคู่นี้ได้หรือเปล่าครับ
นี่แหละครับอย่ายอมแพ้อย่างเดียวนะครับชนเข้าไปอย่างเดียวอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้แหละครับหมัดมวยโอ้โหยกนี้นี่ไม่รู้เรี่ยวแรงมาจากไหนนะครับยอดกุมารเพชรพนัสเองไปชกในเกมตั้งรับแล้วก็พยายามโต้อยู่ตลอดแต่ว่าไปรับเยอะไม่ได้นะครับเวลายังเหลือนะครับโอ้ยเอาละครับ
โอ้โห
เอาคึกหน่อยคึกหน่อย
เอา เวลาเหลืออีก40วิแต่ว่าทั้งคู่เหมือนจะ ไม่กล้าผีผลามเลยครับเต้นไปรอบๆครับ แบบนี้อยู่ที่กรรมการ3ท่านครับเดี๋ยวให้พี่ลีแจ้งย้ำอีกครั้งหนึ่งกรรมการ3ท่านมีใครบ้างครับ
กรรมการผู้ ให้คะแนนนะครับก็มีอารันนุชจางนะครับสุรเชษฐ์เจ้าวงและพงษ์พัฒน์ว่องไวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ3ท่านนะครับจะออกทางไหนครับ แต่ว่าเกมการชกนั้นถือว่ายกสุดท้ายนี่ยอดกุมารก็เร่งขึ้นมาได้ดีนะครับ ดูแล้วครับเอาเกมการชกยังเหลือโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วนะครับต่างฝ่ายนี่ต่างมั่นใจด้วยกันทั้งสองฝั่งแล้วนะครับไม่ยอมเข้าทำกันแล้วครับ
บีบหัวใจเลยครับแบบนี้ครับ แล้วก็วัดใจกรรมการด้วยครับหมดยกสุดท้ายครับโอ้โห คุณว่าใครครับคุณว่าใครครับเชื่อว่าคู่นี้เสียงแตก
กรรมการปรวัตรแขกสินธรนะครับเดินไปเก็บใบคะแนนแรกนะครับ ใบคะแนนที่2ใบคะแนนสุดท้ายนะครับแล้วก็ หันไปที่ เพชรพนัสน.อนุวัฒน์ยิมนะครับโอ้โหเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่าง เฉียดฉิวเลยนะครับไฟนี้